สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกับเซียนหรั่งศรีสะเกษคือเก่าพี่น้อง เซียนหรั่งผือใหญ่พี่น้องเนาะเซียนหรั่งผือใหญ่ศรีสะเกษพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่ง อ่า หกล้อพี่น้องว้ายยกถึงหัวพุ่นน่ะ ยกถึงหัวนะยกถึงไอ้รถดำเนาะถึงดำไง เพิ่นอาจจะระบีพี่น้องเนาะ โอ้ ไม่เอี่ยมพี่น้องเนาะ เบิ่ง อ่ะเครื่องใหญ่ขนาด สองร้อยสี่สิบ เทอร์โบพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เกียร์กันหน่อยๆพี่น้องเนาะ แต่แห้งขนาด แล่น ปิวแว่นปิวแว่นนะพี่น้อง คนดินหนัก ทำการอัตระบีพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นพ่วงพี่น้องพ่วงใหญ่ สามสิบล้อพี่น้องเนี่ยเป็นหกล้อ หกล้อพ่วง เอาไว้พ่วงรถใหญ่เอาไว้พ่วงหกล้ออีกตัวหนึ่งเป็น รถแม่ลูกพี่น้อง ตัวพ่วงมันอยู่ไทยนะ เอ๊ะพอทายขนาด นี่พี่น้องเด้อ เบิ่ง อันนี้ไม่โครพี่น้อง โครเบโก้ บ่ทันได้ออกงานนะพี่น้องเนาะช่วงนี้งานบ่ทัน อ่างานก็บ่ทันหลายปานใด ช่วงนี้มีแต่งานรถดำก่อน เครื่องยนต์พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ กับเซียนหรั่งพี่น้อง อันนี้ถังจระบีเลยพี่น้องเนี่ย ถังจระบีใช้ลมอัด ใช้ลม ต้องเสียบใช้ลมเข้านะพี่น้อง อัตโนมัติ ลมก็จะดันเข้าไป โอ้เหมือนสีสันพี่น้อง โอ้ยงามครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แต่ละคันเนาะพี่น้องเนาะ